ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ผมก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร 2 ตัวล่างนะครับชุดเดียวนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับสูตร 2 ตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ คำนวณย้อนหลัง 3 งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสนบวกหลักพัน บวกหน่วยล่าง บวกด้วย9คงที่นะครับอันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10 <coughs> หลัก10นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักแสนบวก10ล่างบวก10ล่าง บวกหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข0นะครับบวกหลักพันก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกเลข9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ0บวก0บวก2บวก7บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ18นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข0นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก5บวก5บวก7บวก5นะครับผลลัพธ์ก็คือ 22นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ8 2นะครับ เลข8ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข2ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ8 2นะครับชุดเดียว ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข0นะครับบวกหลักพันก็คือเลข7บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ0บวก0บวก7บวก2บวก9นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ18นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งก็คือเลข0นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก8บวก8บวก2บวก5นะครับผลลัพธ์ก็คือ23นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วย นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ8 3นะครับเลข8ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข3ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับก็คือ8 3นะครับชุดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข6บวกหลักพันนะครับก็คือเลข9บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ6บวก6บวก9บวก3บวก9นะครับผลลัพธ์ก็คือ33นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข6นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข8นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย6บวก6บวก8บวก8บวก3บวก5นะครับผลลัพธ์ ก็คือ36นะครับเราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ3 6นะครับ เลข3ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข6ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ3 6ชุดเดียวนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่ 17 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหลักพันก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย9คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก8บวก9บวก6บวก9นะครับผลลัพธ์ก็คือ 40นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข8นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข3บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก3บวก3บวก6บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ33นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือ0 3นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่17มกราคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ